เมนูสุดอินฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm 150,000คงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจะให้สำหรับวันนี้นะครับก็ไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโคเวนทรี่เนี่ยจะเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทางพอร์ทสมัธนะครับ เจ้าถิ่นโคเวนทรี่นัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับเบอร์ลี่ด้วยสกอร์1-2 ในลีกนัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่น5นัดหลังชนะ 2 และแพ้ถึง 3 เกมเลยทีเดียว ดูจากฟอร์มเนี่ยก็ผิดรูปผิดรอยไปเยอะครับเมื่อเทียบกับต้นฤดูกาลที่ผ่านมา ส่วนสภาพความพร้อมของทีม ในวันนี้เท่าที่ผมดูมา list ตัวหลักคร่าวๆได้ก็มีซาคาโมโตะเมสันคลาร์กและหน้าเป้าอย่างไรมาชมทีมเยือนอย่างพอร์ทสมัธกันบ้างนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนแพ้กับมิดวอลด้วยสกอร์1-2 ในลีกนัดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่น5นัดหลังชนะ 2 และแพ้ถึง 3 เกมเช่นกัน ดูจากฟอร์มแล้วเนี่ยระบบทีมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้เท่าที่ผมดูมา list ตัวหลักเนี่ยจัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอูซิเซ่ลิซี่และหน้าเป้าอย่างบิชอปส่วน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนับตั้งแต่ปี 2019 5 นัดหลังที่ดวลกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านฝั่งของพอร์ทสมัธเนี่ยที่สามารถเก็บชัยถึง 2 นัด ส่วนโคเวนทรี่เนี่ยก็สามารถเก็บชัยไปได้แค่ 1 นัดเท่านั้น ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มณปัจจุบันต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยระบบแนวรับเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย ด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟฟ้าเนี่ยแค่ 2 เสาไฟฟ้าครึ่งเท่านั้น แนะนำมองบนปีนเสาไฟฟ้าเต็มกราฟได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ